เราก็จะทำการ calibration มันก็จะมีปุ่ม Quick Cal อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เป็น push button อันเนี้ยสามวิกดค้าง สาม วิก็จะเป็น Quick Cal กดค้าง หก วิก็จะเป็น Full Cal นะครับ valve ก็จะ move close to open นะครับ หา span หา length แล้วก็หา dead span ที่ ห้าสิบ นะครับ